ตามเคยนะครับ รัฐคนละเวนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งกับบรรยากาศ ของการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในเรื่องของพายุ ฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ฉบับที่ สิบแปด วงเล็บ หกสิบสามทับสองห้าหกสาม นะครับ วงเล็บปิด มีผลกระทบจนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ โดยบริเวณประเทศไทยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุ แล้วก็ เอ่อเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ เกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง
เศษไม้ต้นไม้ล้มล้มทาง
รวมไปถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ
ตายตายตาย
กับกับการมีลูกเห็บตกลงมาบางพื้นที่ในภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางนะครับ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ให้เพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ และลมกรรโชกแรง รวมไปถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณานะครับ ที่บ่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่สิเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้พร้อมด้วยครับครับ โดยเฉพาะจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะครับก็มีอยู่ดังนี้หนึ่ง ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ได้ได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม เอ่อ ขอนแก่น ชัยภูมินะครับ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร และนครราชสีมานะครับ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดนครนายก ไอ้ภาคตะวันออกครับ ขอโทษนะครับ ภาคตะวันออกได้แก่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุม ประเทศลาว เวียดนาม และทะเลจีนใต้นะครับส่ง อาจส่งผลทำให้มีลม ใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือนะครับ ตอนล่าง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่ง ทั้งหมดนี้ถ้าประชาชนอยากทราบรายละเอียดนะครับ ประชาชนก็สามารถติดต่อ สอบถามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งประกาศนี้ได้ ประกาศณวันที่ ห้า เมษายน พศสองห้าหกสาม เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับผมวิรัต คนละเวรายงานครับผม